คุณอมรินทร์ถามว่าขอสอบถามหน่อยค่ะว่าคนที่ไม่ค่อยมีเหงื่อเกิดจากอะไรคะมีผลดีหรือ เสียอะไรบ้างคะเพราะดิฉันเป็นคนไม่ค่อยมีเหงื่อนอกจากเวลาร้อนมากๆประมาณสี่สิบองศาก็จะมีเหงื่อแค่ซึมๆทั้งที่เพื่อนคนอื่นเหงื่อไหลเลย ก็คือไม่มีเหงื่อเนี่ยมัน ร่างกายมันไม่สามารถขับพิษออกทางผิวหนังได้ อยากถามว่า คุณอมรินทร์นี่คือเป็นคนผิวเนียน เนียนมากๆเลยใช่ไหม เรียกว่า ถ้ามีใครมาสัมผัสก็จะเรียกว่าน้องเนียนเลยอะใช่ไหม คือผิวเนียนมากๆไม่มีรูขุมขนนั่นเองมันจะไม่ระบายพิษออกมานะ จะทำให้ร่างกายอ่ะเกิดอาการภาวะร้อนเกินง่ายคือมันจะร้อนคาอยู่ข้างในนะ มันจะร้อนอยู่ข้างในอาจจะแบบทำให้เราเป็นร้อนในหรือเป็นไข้ เป็นไข้ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อาการเนี้ยเติ้ลก็เป็น เติ้ลออกกำลังกายเนี่ยนะที่เห็นเหงื่อเยอะๆขอโทษเหงื่อออกจากที่หน้าอย่างเดียว ออกจากเหงื่อจะออกจากบนหัวกันหน้าอย่างเดียวตามตัวเนี่ยไม่มีเหงื่อเลย แล้ว สิ่งที่จะทำให้เกิดอาการผิดปกติตามผิวหนังก็คือมันจะเป็นปลายประสาทอักเสบ ก็คือเนื่องจากว่ามันไม่สามารถระบายพิษออกจากทางผิวหนังได้ เวลาเกิดอาการปลายประสาทอักเสบเนี่ย มันจะเหมือนโดนเข็มแทง ที่รูขุมขนทุกรู นะ เวลาที่เราไปสัมผัสอากาศร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนจะขนลุกอะ แล้วจะเหมือนโดนเข็มอะพุ่งอะแทงเราอะ คิดดูว่าร่างกายเรารูขุมขนเยอะขนาดไหนอะ นั่นแหละโดนแทงอะประมาณนั้นเติ้ลจะเป็นอาการ อาการนี้นะที่โดนเข็มแทงอะจะเป็นที่หลังลงไปที่ก้นแล้วก็ที่ต้นขาด้านหลังถึงข้อพับเข่าเลยนะถึงหลังเข่าเลยบางทีก็ลงไปถึงน่องก็มีนะแล้วก็บางทีก็เป็นตามแขนก็มีนะคะ นี่คืออาการปลายประสาทอักเสบถ้าเราไปหาหมอหมอก็จะให้กินยา แล้ว มันจะหายแค่ตอนที่กินพอยาหมดมันก็จะกลับมาเป็นใหม่ เติ้ลก็ เลิกไปหาหมอ <laughs> เติ้ลก็เลิกไปหาหมอนะ แล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าผิวเราเนียนเกินไปรูขุมขนมันมันปิดสนิทมันระบายพิษออกไม่ได้เติ้ลจึงใช้วิธีการขัดผิวใช้ผ้าผ้าขัดตัวของญี่ปุ่นนะไปร้านไดโซะนะคะจะมีผ้าขัดตัวของญี่ปุ่นที่เนื้อสักๆนะเราก็มาขัดผิวขัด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 ทั้งตัวเลยขัดทุกครั้งที่อาบน้ำเพื่อเปิดรูขุมขน อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง วิธีที่สองคือ การกัวซา การกัวซาเลยคือใช้วัตถุอะไรก็ได้อะ ทัพพีอันนี้เป็นต้นเนี่ย ไอเนี่ยไอตะหลิวอันเนี้ย เป็นไม้ใช้วัตถุที่เป็นไม้นะมันจะมีขอบนะคะ ขูดนะขูดตั้งแต่หัว ลงมาเลยแต่บนหัวนี่ใช้ขยี้ขยี้ได้นะขูดหัวขูดหน้าขูดคอ ขูดหน้าอกขูดแขนขูดหลังขูดก้นค่ะลงไปถึงเท้าเลยขูดไปทั้งตัว สิ่งนี้จะสามารถช่วยระบายพิษร้อน ออกทางผิวหนังได้ แล้วสิ่งที่ดีในการกัวซาคือมันกระตุ้น ให้เลือดมันไหลเวียน อย่างบางคนเนี่ย กินน้ำน้อย กินน้ำน้อยแล้วเลือดมันไม่ค่อยมาเลี้ยงตาม เอ่อเส้นเลือดฝอยนะ พอเรากัวซาเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นอะ ให้เม็ดเลือดอะมันมันไหลเวียนได้ดีนะ สิ่งที่ได้คือผิวจะดีขึ้น แล้วมันขับพิษ คนที่ขูดครั้งแรกนะคะ สิ่งที่จะปรากฏว่า มันคายพิษออกมาคือ ขูดแล้วมันจะคัน คันชนิดที่ว่า ยิ่งขูดยิ่งมันอ่ะยิ่งขูดยิ่งคันอ่ะแล้วมันจะขึ้นเป็นเม็ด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 เหมือนหนังไก่ที่โดนถอนขนน่ะมันจะขึ้นแบบนั้นเลยอ่ะเราก็ขูดไปเลยขูดขูดจนกว่าเราจะไม่มีแรงขูดนั่นเองคือตรงไหนที่ขูดแล้วคันน่ะ นั่นแหละมันเป็นช่องทางในการระบายพิษละ เราจงกระหน่ำขูดตรงนั้นเลย ขูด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 ให้ทั่วตรงไหนยิ่งคันยิ่งต้องขูดนะคะ ก็ เอ่อเมื่อเมื่อเราขูดไปแล้วแล้วไออาการคันเนี่ยมันแสดงออกไปแล้ว พอเรากลับไปขูดอีก เอ่อระยะห่างประมาณแบบหนึ่งหรือสองสัปดาห์หรือเป็นเดือนด้วยซ้ำหลายเดือนด้วยซ้ำพอเรากลับไปขูดอีกมันจะไม่เกิดอาการนั้นแล้วไออาการที่ขึ้นเป็นแบบ เม็ดเม็ดคันคันร้อนร้อนแล้วผิวเนี่ยมันจะร้อนมากนะมันร้อนถึงขั้นไหนรู้ไหม ถึงขั้นที่ว่าเราอะเอามือมาอังเนี่ยนะไม่โดนไม่โดนบริเวณที่เราไม่โดนเนื้อเราด้วยนะเอามือมาอังอย่างเงี้ยมันจะมีไอร้อนขึ้นมาสัมผัสมือเลย มันแสดงว่าการกัวซาเนี่ยเป็นการระบายพิษร้อนออกทางร่างกายได้ได้อย่างแท้จริงและเร็วมากๆนะคะ อ่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่ง มันคือการอาบน้ำอีกแบบหนึ่งถ้าเราหาผ้า ผ้าญี่ปุ่นไม่ได้ใช้เกลือ และเกลือที่แนะนำคือเกลือจากดอนหอยหลอด เกลือป่นนั่นเอง เป็นเกลือป่นนะคะ เกลือป่นธรรมดาหาที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าใครมีดอกเกลือ ไม่อยากแนะนำให้ใช้ดอกเกลือ เพราะว่าต้นจะบอกว่าดอกเกลือเนี่ย มันเป็น เกลือที่มีความแหลมคมนะ แล้วดอกเกลือเนี่ยเม็ดมันจะใหญ่ เวลามาถูมันจะบาดตัว เติ้ลทดลองมาแล้วมันแสบมาก เราจะถูได้ไม่ถึงไหนเลย มันจะแสบแล้วมันจะเจ็บ ก็เลยเอาดอกเกลือเนี่ยไปบด เติ้ลเอาไปตำนะ ไปบดให้แบบละเอียดยิบๆเลย แล้วเอามาขัด มันก็ลดความ ความเจ็บได้ประมาณหนึ่ง แต่เกลือที่ ดีดีที่สุดคือเกลือป่นธรรมดาที่ละเอียดละเอียดนะ ย้ำนะว่าต้องเป็นเกลือละเอียด แต่ไม่ใช่เป็นเกลืออุตสาหกรรมนะคะ ต้องเป็นเกลือทะเลที่เป็นเกลือป่นละเอียดเม็ดเล็กจริงๆ อันเนี้ยเราขัดแล้วเราจะไม่เจ็บแล้วมันจะไม่บาดผิวนะ ดอกเกลือเนี่ยขัดเนี่ย พอขัดเสร็จนะลองมาส่องกระจกดูสิ มีรอยบาด <laughs> ตั้งแต่โดนบาดเป็นเส้นเลย แดงเลย เลือดซิบเลยนะ อันนี้คือดอกเกลือไม่แนะนำนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหน ต้นไปดอนหอยหลอดก็ จะซื้อมาแบ่งๆเพื่อนๆกันนะ แต่ไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่นะ ซึ่งตอนนี้ของเติ้ลก็หมดแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ใช้ดอกเกลืออยู่ ก็อดทนกับความบาดของมันอยู่นะ ขนาดว่าเราแบบป่นมันแล้วนะคะ เออ แล้วจะบอกว่าเกลือเนี่ยที่เรานำมาขัดตัวเนี่ยนะ ผลที่ได้คือ มันรักษาโรคผิวหนัง หลังเติ้ลเนี่ย เติ้ลแพ้ผ้าที่มันมาจาก จาก ใยอะไรสักอย่างเลยแหละ เหมือนมันอบเกินไปอ่ะ มัน มันมาจากเสื้อชั้นในเนาะ คือเสื้อชั้นในมันจะเป็นกากบาทแบบนี้ แล้วมันเกิด เป็นเขาเรียกว่า ต้นเดาเอานะ น่าจะเรียกว่าเกลื่อนน้ำนม คือมันไม่คันนะ ไม่คัน ไม่ขึ้นเม็ด ไม่ขึ้นผื่น แต่มันจะเป็นด่าง เป็นผิวด่างๆสีขาว คล้ายๆด่างขาวเลยอะ คือมันขึ้นเป็นรูปกากบาทอย่างเงี้ยที่หลังนะ แล้วต้นก็ใช้เกลือเนี่ยแหละขัด ขัดหลังทุกครั้งที่อาบน้ำ ปรากฏว่า มันจางลง ตอนนี้ก็ หายไป ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ฉะนั้นใครที่เป็นโรคผิวหนังอยู่นะคะ ลองใช้เกลือขัดผิว หรือถ้ามัน มันรู้สึกว่าถ้าขัดแล้วมันระคายเคืองเกินไป ก็เอาเกลือไปละลายน้ำ เกลือนั้นละลายน้ำเข้มข้นเลยนะ แล้วก็เอามาทา เอามาทาผิว ทาทาถูๆไปนะคะ ตอนอาบน้ำเนอะ หรือจะแช่ก็ได้ ลงไปแช่ก็ได้นะ ใครมีอ่างอะไรก็เอาเกลือโหมกระหน่ำไปเลยละลายแล้วลงไปแช่นะคะ จะแช่นานเท่าไหร่ก็แช่ไปนะคะ เกลือ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าเฉยๆ ไม่ต้องฟอกสบู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่เต้ สวัสดีค่ะพี่ปัน พี่ปันบอกชัยยากรอบของของเขาอร่อยจริงๆ พี่สั่งมาสามครั้งแล้ว นะพี่พี่ปันมาช่วย confirm นะว่าสาหร่ายชัยยาของ เอ่อนรงธรพี่นรงธรนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ คุณอารีรัตน์บอกว่าที่ลพบุรีฝนกำลังตกค่ะ ที่นี่ก็กำลังจะละ <laughs> จะละเนี่ย สวสวัสดีคุณ พี คุณนีแล้วกันนะ พี่คุณพีพีนี ต้องจะอ่านว่าอะไรดีนะ บอกว่าสอบถามค่ะปัสสาวะที่เก็บไว้ขวดโหล ไว้นานไว้นานเป็นปีมีประโยชน์อะไรบ้างคะขอบคุณค่ะ อ๋อ ปัสสาวะเก่านะ ปัสสาวะเก่าที่อยู่ในโหลนะคะ ที่ต้นนำมาใช้แล้วแบบโคตรเห็นประโยชน์เลยคือเวลาที่เราปวดท้องกรดไหลย้อน นะมีอาการภาวะร้อนเกินจากข้างในร่างกายเนอะไม่ว่าจะเป็นร้อนในท้องร้อนในคอร้อนในอก แต่ที่เห็นชัดๆคือเวลาที่เราเกิดอาการ กรดไหลย้อนแบบเฉียบพลัน เกิดขึ้นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยคือกรดมันขึ้นมาเผาคอละแสบร้อนละ กินไปทีละหนึ่งช้อนโต๊ะนะแต่ห้ามเกินสี่ช้อนโต๊ะนะคะกินเข้าไปเลยมันจะไปลดกรดทันทีเพราะว่าน้ำปัสสาวะที่ทิ้งเอาไว้เก็บไว้เป็นปีเนี่ยมันจะมีความเป็นด่างค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า หรือเก้ากว่าเลยนะ มันมีความเป็นด่างมากกินเข้าไปปุ๊บมันจะไปลดกรดในร่างกายทันทีนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นแผล เป็นแผลอะไรก็แล้วแต่แผลเบาหวานเลยอะแผลเบาหวานนะเอาเอาฉี่เก่าไปทาไปทาไปล้างแผลนะคะหรือแม้แต่เป็นตาปลาเอางี้เป็นตาปลาเนี่ยนะ เราจะใช้ใช้แบบก่อนนอนนะเราจะเอาแบบตัดตัดไอ้ตาปลาไอ้หนังแข็งๆเนี่ยตัดทิ้งไปเลยจนเห็นเนื้อเนื้อแดงๆเลยนะเนื้อสีชมพูและเอาสำลีเนี่ยจิ้มน้ำปัสสาวะเก่าอุดเข้าไปในรูตาปลานะแล้วก็เอาเทปอะเทปที่ไว้ปิดแผลนี่แหละปิดให้สนิทนะคะแล้วนอน แล้วเช้ามาก็แกะออก แกะออกแล้วเปลี่ยนใหม่ ทำแบบเนี้ย แล้วเนื้อมันจะเต็มเนื้อมันจะค่อยๆเต็มขึ้นนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องจะติดชงติดเชื้ออะไรเพราะว่าน้ำปัสสาวะเก่ามันฆ่าเชื้อนะคะ คือเติ้ลเป็นตาปลาไง <laughs> เติ้ลทำแล้วไงเติ้ลทำแล้วเติ้ลถึงรู้ว่าเฮ้ยจากตอนแรกที่มันลึกอ่ะมันตื้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกหลายสิ่งนะเอามาล้างผักก็ได้เอามาแช่ผักก็ได้นะเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็คือผสมอัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบรดน้ำต้นไม้นะคะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ คุณกนกพรถามว่าเคยฟังคุณเติ้ลบอกว่าเมื่อก่อนทำอาหารไม่เป็น ทำไมเดี๋ยวนี้ทำเก่ง จังล่ะ ก็ของทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่เราเป็นตั้งแต่กำเนิด เราสามารถเรียนรู้ได้ แล้วก็อย่างการที่เติ้ลออกมานั่งพูดให้ความรู้แบบนี้ มันก็เหมือนกันแหละ เหมือนกับการทำอาหารน่ะ ทุกอย่างเราค่อยๆเรียนรู้ไปฝึกไปนะคะ เราก็จะทำได้เองเนาะ แต่ก่อนก็ไม่กล้าที่จะมานั่งไลฟ์สดแบบนี้เนาะ แล้วก็เราอะ ต้องใช้ใจที่นึกถึงประโยชน์มากกว่า เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย เราต้องนึกถึงประโยชน์ที่จะได้ อะไรที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อสังคม ทำเลย ไม่ต้องกลัว ทำมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะชำนาญขึ้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เติ้ลไปทำอาหารแบบเมนูที่มีเนื้อสัตว์หรือเมนูที่คนอื่นเขาทำเติ้ลทำไม่เป็นนะ ทำไม่เป็นเลยนะ เติ้ลทำเป็นแต่แบบเนี้ย คือเป็นแบบที่ที่เติ้ลคิดเอง คิดเองมั่วเองอะไรไปอย่างนี้นะคะ แต่ที่สำคัญคือเราต้องมีความรู้เรื่อง ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะคะ พี่สมศรีบอกว่าคุณเติ้ลคะผักปลังปั่น สดกินได้เลยใช่ไหมคะ ผักปลังกินสดดีมากๆนะคะ ช่วยลดความร้อนในไตนะ แล้วก็ช่วยเคลือบกระเพาะด้วยนะ แล้วก็ช่วยลดเบาหวานด้วยนะอ่ะผักปลังลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ไตเย็นขึ้นนะคะ เอ่อมีผู้ป่วยโรคไตเนาะ ก็เอาผักปลังไปปลูกที่บ้านเลยแล้วกินทุกวัน ไตดีขึ้นนะคะ จาก stage สี่เป็นสามแล้วนะคะ แล้วคาดว่าเดี๋ยวจะกำลังขึ้นเป็น stage สองหรือหนึ่งนะคะ สวัสดีคุณแมวเฟส สวัสดีคุณเล็ก คุณเล็กบอกว่าเนื้อนมไข่เลิกง่าย เหลือกาแฟยากจัง <laughs> เนาะ ให้กาแฟมันยากจริงๆนะ ก็ค่อยๆลดปริมาณลงแล้วกันนะคะ จากที่เคยกินหนึ่งช้อนก็ ลดลงแบบเหลือเศษสามส่วนสี่ ลดเหลือเศษหนึ่งส่วนสอง ลดเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่อะไรเงี้ย ค่อยๆลดลงไปนะ เพราะว่า ตอนที่เติ้ล ลดกาแฟ เลิกกาแฟ เติ้ลก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะ คือ มันก็เคยนะ แบบใช้เลิก เลิกแบบปิดสวิตช์อะ แล้วมันก็ไม่ไหวไง ก็แบบอ่ะขอกินสักหน่อยนึงเถอะอะไรเงี้ย ก็กินแบบเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา กินแบบนั้นอะ แล้วสุดท้ายคือเหลืออะไรรู้ไหม เหลือแบบ ไม่กินนะ แต่ชงแล้วตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วเอามาดม คือจากกินเหลือแค่ดมอะ คือเสพติดไง เราเสพติดกลิ่นมันอะ แต่บางคนคือเสพติดคา คาเฟอีนนะ แต่เติ้ลอะชนะมันได้ไง เติ้ลก็เหลือแค่ขอเสพกลิ่นแล้วกันเนาะ เอา เอากาแฟชงน้ำแล้วก็ตั้งแล้วก็เอามาดมดมดมเท่านั้นเองนะ พีกรูมเมอร์ บอกว่าเจอเหมือนกันค่ะ น้ำหนักลด เพราะคุมอาหารเนื้อสัตว์ ออกกำลังสี่เดือน จากเจ็ดสิบเอ็ดเหลือหกสิบห้ามีคนทักว่าผอมลงเยอะบางคนก็หาว่าเราไม่กินข้าวบ้างล่ะ หาว่าเรากินยาลดบ้างล่ะ พูดจนเรากลัวแต่จริงๆแล้ว เรารู้ตัวเราเองว่าเราทำอะไร บ้างค่ะ ใช่ค่ะ คือการจะ รักษาตัวแบบหมอเขียวอ่ะ ใจต้อง ใจต้องแข็งใจต้องแกร่งแล้วก็ไม่สะทกสะท้านต่อความเห็นของผู้อื่น ถ้าเราถ้าเราเนอะถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะเขาพูดจากความที่เขาไม่รู้นะเขาไม่รู้ไงว่าความจริงของเรามันคืออะไร เราก็อย่าไปเอาอย่าไปเอาความเห็นของเขาอ่ะ มาเป็นคำตอบในการใช้ชีวิตของเรานะ เพราะว่าเขาไม่รู้ความจริงเขาก็จะพูดไปตามนั้นอะตามที่เขาเห็นนะคะ สวัสดีค่ะคุณบำเพ็ญตามค่ะ บอกว่าคันที่หัวมากๆมีอะไรพอที่จะช่วยได้คะคุณเติ้ลคันทั้งหัวเลยค่ะ อยู่สวีเดนเมืองหนาวค่ะโอ้ มัน เมืองหนาวนี่คือมันจะแห้งใช่ไหม มันจะเย็นแบบแห้งเหมือนอยู่ในช่องฟรีซนะ มันจะแห้งแล้วมันก็จะคันเนาะก็คงต้องใช้น้ำมันหรือเปล่านะอาจจะต้องกินน้ำมันด้วยแล้วก็ใช้น้ำมัน มะกอกเนาะหมักผมอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่มันหนาวอะแล้วกว่าจะแห้งอะกว่าผมจะแห้ง เออเติ้ลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยยังไงนะ เรียกว่าอาจจะต้องแบบใส่น้ำมันอะ baby oil ก็ได้นะ baby oil แบบว่า ชโลมผมหรือหนังหนังศีรษะหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะ แต่ว่า ก็กลัวว่าผมจะร่วงเหมือนกันนะเพราะว่าอย่าง ผมเติ้ลอะมันไม่ได้นะถ้ามันเนี่ยหนังศีรษะถ้าโดนน้ำมันเนี่ยผมจะร่วงนะ สวัสดีค่ะพี่น้อย คุณมาสวัสดีคุณมะขามหวานค่ะ โอ้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว อ่าพี่ดนบอกว่าเดี๋ยวผมส่งข้อมูลวิธีทำให้นะครับขอบคุณมากนะคะพี่ดนค่ะ คุณปุณณดานะคะบอกว่าคุณเติ้ลข้าวญี่ปุ่นมีฤทธิ์ร้อนเหมือนข้าวเหนียวไหมคะ อันนี้ไม่แน่ใจค่ะแต่เติ้ลว่ามันไม่น่าจะร้อนนะมันเป็นข้าวขาว แต่ว่ามันก็มีความเหนียวเนาะแต่มันก็ไม่ได้มีความหนาแน่นเหมือนข้าวเหนียวบ้านเรานะเติ้ลว่ามันไม่ร้อนนะ สวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ คุณ คุณมะขามบอกเคยขูดค่ะมันมากๆคันๆแสดงว่าคุณมะขามนี่มีพิษร้อนอยู่ที่ผิวอะเยอะนะมีพิษร้อนในร่างกายเยอะคนที่ขูดกัวซาแล้วคันเนี่ยคือมีพิษร้อนในร่างกายเยอะมากนะ แล้วจะบอกเลยนะกรุณางดของหมักดองนะ ซอสซีอิ๊วน้ำปลาอะไรต้องงดเลยนะคะของหมักดองทุกชนิดอย่ากินนะข้าวหมงข้าวหมากก็กินไม่ได้นะคะ คุณณฐาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเติ้ลขอสอบถามค่ะมือและเท้าออกเหลืองๆมีแต่คนทัก ก็ไม่ทราบว่าจะแก้ไขอย่างไรเพราะไม่มีอาการอะไรเลย แต่ที่เหลืองเฉพาะมือ เฉพาะมือและเท้าก็ไม่ต้องกังวลค่ะคือเราไม่มีอาการภาวะอะไรเลยก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกังวลนะมันจะเหลืองมันจะอะไรก็เรื่องของมันนะ เออมือเติ้ลก็เหลืองๆหน่อยๆนะแต่ ก็ไม่ได้มีอาการอะไรหน้าก็ไม่เหลือง แต่แบบบางคนอะบางทีบางคนเขาจะชอบทักว่าเราเหลืองอะไรเงี้ยแต่ไม่เหลืองเลย <laughs> ถ้ากลัวว่าเหลืองก็กิน กินผักใบเขียวสดเยอะๆอะเพื่อเพิ่มเม็ดเลือดแดงนะคะก็จะไม่เหลืองแล้วก็ แล้วก็ลดการกินพวกฟักทองลงไปบ้างเนาะ อะไรที่มันมีสีเหลืองอะ แครอทอะไรเงี้ยอย่าไปกินเยอะนะคะ คุณสมชัยบอกว่าสวัสดีครับเชฟเติ้ล เชฟอาหารเพื่อสุขภาพและการบำบัดขอบคุณค่ะ คุณ อุ้นตาลทองนะคะบอกผักชายาฤทธิ์ร้อนหรือเย็นคะผักชายาเป็นฤทธิ์เย็นนะคะผักชายา ห้ามกินสดเนาะผักชายาห้ามกินสดนะคะกินสุกเท่านั้นนะคะเพราะว่าผักชายาเนี่ยถ้าสดอ่ะมันจะมีสารไซยาไนด์อยู่ในนั้นเนาะ อย่ากินนะคะอย่ากินสดนะให้กินสุกอย่างเดียวนะคะ สวัสดีโอ เป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะโอ้คิดถึงมากแกจ้ะ เดี๋ยววันหลังจะไปหานะจ๊ะ คุณบุญเรือนนะคะคุณบุญเรือนจันสมคอยนะคะบอกว่าพี่ไม่เคย พี่ไม่เคยสบู่ เดี๋ยวพี่ไม่เคยสบู่ใช้ผ้าชุบน้ำปัสสาวะ กัวซาสบายตัวแก้เมื่อยผ่อนคลายผิวสะอาดจ้าเนาะพี่บุญเรือนแกไม่ใช้สบู่นะคะใช้น้ำแกใช้น้ำปัสสาวะนะ วิธีนี้เติ้ลก็เคยใช้นะอาบน้ำด้วยน้ำปัสสาวะนะคะคือเราจะฉี่ เราจะฉี่ใส่ขันเอาไว้นะ แล้วก็ เอาผ้าผ้าขัดตัวชุบไปในน้ำปัสสาวะ แล้วก็ขัดเลย ขัดไปตามตัวเลยขัดหน้าขัดขัดทั้งตัวเลย วิธีเนี้ย จะบอกว่าสบายตัวมากแต่ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่คนเดียวในบ้านเนี่ย เวลาอาบน้ำด้วยน้ำปัสสาวะ เวลาเราขัดอ่ะ ฉี่มันจะกระเด็นไปตามห้องน้ำนะ ตามฝาผนัง แล้วมันจะเป็นภาระกับเรามาก คือเราต้องขัดห้องน้ำทุกวัน เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเอาน้ำมาฉีดแล้วนะ ฉี่มันก็จะยังส่งกลิ่นอยู่ในห้องน้ำนะคะ เราต้องขัดกันจริงจังมากอ่ะ คือเหนื่อยไง ขี้เกียจเลย ต้องเลยเปลี่ยนเป็นใช้เกลือในการขัดตัวแทนนะคะ หรือใครจะเอาแบบ เอาน้ำปัสสาวะแบบว่าไม่ต้องถ้ากลัวกระเด็นนะ เอ้ยเดี๋ยวต้นลองดีกว่า เอาน้ำปัสสาวะทาตัว แล้วเอาเกลือมาขัด ก็กลายเป็นสองพลังรวมกันเนอะ น้ำปัสสาวะกับเกลือนะคะ ในการอาบน้ำ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ผ้าผ้าชุบน้ำขัดอ่ะ บางทีชายผ้ามันจะสะบัดน้ำปัสสาวะไปกระเด็นไปทั่วห้องเนาะ แต่ถ้าเราใช้เกลือมันจะไม่กระเด็นนะ เออ อ่ะ เราได้วิธีการอาบน้ำอีกวิธีหนึ่งแล้วนะ คุณธานิตบอกว่าหนังศีรษะแห้งคันลองหมักน้ำฉี่ครับ เออใช่ เดี๋ยวต้นลืมไปได้ยังไง <laughs> นะ ผมหนังศีรษะแห้งคันเอาน้ำปัสสาวะหมักนะคะ หมักไปเลยนะคะ สามสิบนาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าเฉยๆเนาะ คุณณัฐาบอกว่างดเนื้อนมไข่มาห้าเดือนแล้วค่ะน้ำหนัก ลงจากสามสิบแปดหรือสามสิบสองโอ้โห ไม่ลงเยอะจัง ไม่ขึ้นเลยค่ะ เจอใครก็ทักหมดว่าผอมมาก แถมมือเท้าออกเหลืองด้วย เอ่อ เป็นมะเร็งเต้านม แต่ไม่คีโมฉายแสงค่ะ อ่ะ งั้น บอกเลยว่า กินถั่วต้มนะ เพื่อเพิ่มโปรตีนนะคะ กินถั่วต้ม เน้นกินถั่วฤทธิ์เย็นนะคะ เช่น ถั่วลันเต้า อ่ะ วันเนี้ยเมนูถั่วลันเต้า กินถั่วลันเต้า กินถั่วงอก กินต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็ กินถั่วเขียวต้ม ถั่วขาวต้ม ลูกเดือยต้ม ถั่วลูกไก่ต้ม อย่ากินถั่วคั่วนะ บางคนน่ะ เอาถั่วไปคั่ว มันร้อนมาก ถั่วคั่วกับถั่วต้มอ่ะ ความร้อนต่างกันมากนะ ชัดเจนเลยนะ การเอาไปคั่วมันมีความร้อนสูงมาก กินแล้วโคตรร้อน อย่ากินถั่วคั่วกันนะ กินถั่วต้มนะคะ แล้วการจะกินถั่วต้มได้อ่ะ ต้องเอาถั่วไปล้างก่อนนะ วิธีการก่อนจะไปต้มนะ จะบอกให้ หลายคนไม่รู้สิ่งนี้ เอาถั่วไปล้าง เอาถูถูอย่างนี้เลยนะ สามน้ำนะคะ สามน้ำ แล้วเราก็เอาถั่วไปแช่ แช่น้ำดื่มนะ แช่ไว้ สิบสอง ชั่วโมง แต่ระหว่าง สิบสอง ชั่วโมงนั้นนะ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงต้องมาเปลี่ยนน้ำให้มันนะคะ แล้วถั่วเนี้ยมันจะดูดน้ำเข้าไป แล้วเปลือกมันจะแตก แล้วมันจะเริ่มงอก งอกรากออกมาเล็กๆ จะบอกว่าการที่มันงอกออกมาเล็กๆตรงนั้น มันจะมีสารกาบา สารกาบามีประโยชน์ต่อระบบประสาทและสมองนะ แล้วเวลาเราต้มอ่ะ ก็ วิธีต้มของเติ้ลคือโคตรง่าย ใส่หม้อหุงข้าวเลยแล้วกด <laughs> เหมือนเราหุงข้าวอ่ะ แต่เราไม่ต้องรอจนมันกระเด้งนะ เพราะว่ามันจะนานเกินไป เราก็คอยไปแอบดูมัน ว่า มันนิ่มแล้วหรือยัง ถ้ามันนิ่มก็จบ ไม่ต้องรอมันกระเด้งนะ เป็นการต้มถั่วที่ง่ายที่สุด อ่ะ โอ้โห อ่ะ คุณมะขามบอกว่า อีอีคุณเติ้ลพูดเห็นภาพ สิวเซียนหลุด หลุดหลุดกระเจิง เนาะ ก็ใครเป็นสิวเซียนลองเอาเกลือนะ เอาเกลือค่อยๆขัดก็ได้เบาๆนะ แต่ระวังมันแสบนะ คือผิวหน้ามันบางนะคะ ต้องระวังนิดนึงเนาะ โอเค หมดเวลาและหมดแรง <laughs> บอกเลยว่าเติ้ลหมดแรงแล้ว งั้นวันนี้เราขอจบ ไลฟ์ของเราเพียงเท่านี้นะคะ เตรียมคำถามไว้สัปดาห์ เอ้ย เตรียมคำถามไว้วันหน้าด้วยนะ อ่ะ จะบอกว่าพรุ่งนี้เติ้ลอายุ สี่สิบสี่ แล้ว พรุ่งนี้เป็นวันเกิดเติ้ลนั่นเอง วันที่ แปด เมษายนเป็นวันเกิดเติ้ลนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วัน วันที่เติ้ลว่าง <laughs> บ๊ายบาย